สวัสดีครับ กลับมาพบกับในรายการออมสิน Talk About Talk ทุกเรื่องที่อยากให้คุณรู้นะครับ เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ ผมได้มีการแนะนำตัวโปรแกรม OBS Studio นะครับ ว่ามันทำงานยังไงบ้าง มันแคปหน้าจอยังไงบ้าง ครั้งนี้ผมจะมาต่อกับโปรแกรมนี้นะครับ เป็นการทำ live streaming มันจะทำยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครั้งนี้นะครับ ผมจะมาสอนขั้นตอนต่างๆนะครับ ในการทำ live streaming ผ่านโปรแกรม OBS Studio นะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายมากนะครับ รวมถึงว่าเราต้องดูค่าอะไรบ้างในคลิปวิดีโอต่อไปนี้จะโชว์ให้เห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ
โอเคครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ กับหน้าจอของตัวโปรแกรม OBS Studio อันนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการตั้งค่าว่าเวลาทำตัว Streaming วิดีโอหรือจอออกไปตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยนะครับ เราต้องตั้งค่าประมาณไหนบ้างเป็นแบบคร่าวๆนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นการตั้งค่ากันเลยนะครับ ให้เรากด Setting ตรงนี้นะครับ พอกด Setting เข้าไปปุ๊บนะครับ ให้เราไปเลือกตรงคำว่า Output ตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า Streaming นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นการตั้งค่าความละเอียดที่เราจะทำการไลฟ์ออกไปนะครับ การทำความละเอียดนั้นให้ดูตรงไหนครับ ให้ดูตรงที่ค่า bit rate ครับ ตรงนี้ครับ bit rate จะเห็นได้ชัดว่าผมตั้งไว้ที่ หกพันห้าร้อย เค บี พี เอส ซึ่งไอ้ค่านี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราต้องตั้งเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเราต้องดูจากตรงไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูนะครับ เรามาเริ่มดูค่า bit rate ของทางฝั่ง Facebook ก่อนแล้วกันนะครับ ตัว Facebook นะครับเขาจะมีการบอกเลยนะครับว่าเราอยากจะสตรีมมิ่งความละเอียดวิดีโอประมาณไหน ต้องใช้ bit rate เท่าไหร่ ทาง Facebook เขาจะมี guideline เลยครับว่าสมมุติว่าเราอยากจะ stream ที่ความละเอียด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ที่ หกสิบ frame rate เราต้องตั้งค่าอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง เก้าพัน เค บี พี เอส ก็คือค่า bit rate นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ประมาณนี้เขาจะมีการ guideline มาให้เราแล้ว อย่างที่ผมตั้งไว้ หกพันห้าร้อย เพราะผมต้องการ stream ประมาณแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ frame rate ก็ตั้งเผื่อมานิดนึงเป็น หกพันห้าร้อย ซึ่งอันเนี้ยผมว่าก็เพียงพอแล้วในการให้เราดูวิดีโอชัดๆนะครับ มาทางฝั่ง YouTube กันบ้างนะครับ ทาง YouTube เขามี guideline เหมือนกันครับ เหมือน Facebook เลยครับว่าการสตรีมมิ่งวิดีโอเนี่ยครับต้องใช้ bitrate เท่าไหร่ จะได้ความละเอียดแบบไหน เขาจะมี guideline บอกเหมือนตัว Facebook เลยครับ ซึ่งทาง YouTube จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือสามารถ stream ได้สูงสุดคือ โฟร์ เค เลยทีเดียวนะครับ แต่อันนี้อยู่ที่ตัว performance ของตัวอุปกรณ์ของที่ใช้งานนะครับ ซึ่งอัตราการทำ bitrate ของทาง YouTube เนี่ยนะครับก็ใช้ใกล้เคียงกับทาง Facebook เลยนะครับ แต่อย่างที่ผมจะให้เป็น guideline ในการแนะนำแล้วกันครับ คือตั้งเผื่อไว้สัก ห้าร้อย เค บี พี เอส ครับกันกรณีที่มีอินเทอร์เน็ตของเรามีความไม่เสถียรนะครับอันนี้ ทีนี้นะครับมาถึงคำถามยอดฮิตแล้วครับว่าต้องใช้เน็ตแรงขนาดไหนในการ stream วิดีโอหรือทำ stream content ออกไปนะครับ การที่เราจะทำ stream นะครับเราจะไม่ดูอินเทอร์เน็ตทางฝั่งดาวน์โหลดนะครับเราจะไปดูที่ค่าอัปโหลดเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งค่าอัปโหลดเนี่ยจะเป็นการส่งข้อมูลเราไปที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เรา stream ออกไปนะครับ ซึ่งถ้าเรามีค่าอัปโหลดประมาณ สิบ เมกขึ้นนะครับก็เพียงพอแล้วครับที่เราจะสามารถทำ live stream ผ่านทาง Facebook หรือผ่านทางมือถือได้อย่างง่ายได้ครับ เพราะว่าไอ้ค่า bitrate หก พันห้าร้อย ที่ผมตั้งเนี่ยมันก็คือเน็ตประมาณ หกจุดห้า เมกะบิตครับอันนี้ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถรู้ได้ว่าเน็ตเราอ่ะมีค่าอัปโหลดเท่าไหร่เราสามารถไปเช็คได้ที่เว็บ Speed Test ทั่วไปได้เลยครับเพื่อดูว่าพื้นที่ที่เราอยู่ณตรงนั้นหรือที่ที่เราใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่เนี่ยมันมีความเสถียรแค่ไหนมีค่าดาวน์โหลดอัปโหลดแค่ไหนกราฟแกว่งแค่ไหนเราสามารถไปเช็คได้ตามพื้นที่ครับซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ที่แต่ละพื้นที่จริงๆนะครับไม่สามารถบอกได้ว่าเน็ตดีแค่ไหนแต่ถ้าพื้นที่ไม่ดีบางทีก็อาจจะมีปัญหาในการสตรีมมิ่งก็เป็นได้ครับอันนี้เดี๋ยวต่อไปเนี้ยผมจะมาสาธิตการ stream ผ่านช่องทาง Facebook ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับทำยังไงบ้างไปดูนะครับเริ่มต้นนะครับก็ไปดูที่ตรง Setting ก่อนนะครับเราไปดูตรงฝั่งคำว่า stream นะครับซึ่ง stream เนี้ยผมจะตั้งเป็น Custom เราสามารถเลือกตามช่องทางที่เราอยากจะ stream ได้เลยครับสมมุติผมเลือกเป็น Facebook Live นะครับมันก็จะมีให้เราเอา Stream Key เนี่ยมาใส่ในช่องนี้เพื่อทำการไลฟ์ออกไปทีนี้ Stream Key นี้เอามาจากไหนไปดูกันนะครับมากันที่ตัวของเพจ Facebook นะครับที่เราจะมาเอาตัว Stream Key นะครับจะเป็นเพจ Facebook หรือ Facebook ส่วนตัวขั้นตอนการเอา Stream Key ค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับเริ่มต้นนะครับให้เราไปกดที่ถ่ายทอดสดนะครับเสร็จปุ๊บเราก็เลือกเริ่มถ่ายทอดสดนะครับมันจะเป็นหน้าจอประมาณนี้นะครับซึ่งตัว Stream Key เนี่ยครับเราจะเอาจากตรงนี้แหละครับ Key Stream ตรงนี้ครับกดคัดลอกนะครับและเอา key ตรงนี้ไปใส่ใน โอ บี เอส ครับตัดมาที่ตัว โอ บี เอส นะครับก็เราก็อย่างที่บอกครับไปที่ Setting Stream และตรง Stream Key นะครับที่เราคัดลอกมาก็กดวางลงไปได้เลยครับแล้วกด Apply ครับโอเคทีเนี้ยเราสามารถกด Start Stream ตรงนี้และภาพมันจะไปขึ้นที่จอของตัว Facebook นะครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวขั้นตอนคร่าวๆนะครับที่ในการนำภาพจากคอมพิวเตอร์หรือวิดีโอขึ้นไปสู่หน้าจอช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับจะทำคล้ายๆกันครับคือไปเอาคีย์มาใส่ใน โอ บี เอส และกด Start Streaming ออกไปครับแล้วก็ไปที่ตัว YouTube หรือ Facebook แล้วกดเริ่ม stream ครับวิดีโอที่เราทำไว้หรือการไลฟ์ของเราก็จะออกไปสู่หน้าจอต่างๆที่เราระบุไว้ครับอันนี้
ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปในการอธิบายวิธีการทำ live streaming ผ่านโปรแกรม โอ บี เอส นะครับและอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปที่แล้วนะครับว่าโปรแกรมนี้มันสามารถประยุกต์ได้หลากหลายมากเลยนะครับอย่างในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะเห็นทางอาจารย์ที่สอนออนไลน์นะครับก็จะใช้โปรแกรมนี้ประกอบในการสอนออนไลน์ด้วยเช่นกันนะครับหรือนักทำวิดีโอคอนเทนต์ก็เอาโปรแกรมนี้มาสร้างวิดีโอคอนเทนต์เช่นกันและก็อย่างตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่ผมก็ใช้โปรแกรม โอ บี เอส ในการถ่ายทำเช่นกันนะครับและทุกท่านก็สามารถไปหาข้อมูลตามเพจต่างๆหรือตาม YouTube นะครับเพื่อศึกษานำมาปรับให้เหมาะสมกับงานของตัวเองนะครับในตัวโปรแกรม โอ บี เอส Studio นี่นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามทั้งเพจ Facebook และ YouTube GSB SME Startup นะครับเรามีกิจกรรมดีๆคอนเทนต์ดีๆอยู่ในเพจนี้เสมอนะครับ